ข้อที่สองค่ะที่รัก เราจะโดนดูดพลังงานได้ง่ายมากๆค่ะ จากตัวเรา โดนดูดผ่านความคิดค่ะ การด้อยค่าตัวเอง การไม่พอใจ อันเนี้ยมนุษย์เป็นกันเยอะมาก เพราะว่ากระแสโลกค่ะ เขาค่อนข้างเปลี่ยนแปลงไว วิวัฒน์ไว และพอเราไม่วิวัฒน์ตาม เราก็รู้สึกว่าตัวเอง มีไม่ดี ไม่ดี หรือไม่มีดี เท่าคนที่เขาวิวัฒน์ได้ไว ทำให้เกิดความเปรียบเทียบ ครูจะบอกว่า เราไม่จำเป็นต้อง ตามกระแสตามเทรนไปทุกอย่าง มันไม่มีวันจบ มันไม่มีวันสิ้นค่ะ แต่ให้วิวัฒน์ในสิ่งที่เรามองแล้วว่าวิสิ่งเนี้ย ถ้าเราเก่งหรือเชี่ยวชาญ ให้สนใจในด้านด้านนั้นอย่างเต็มที่ไปเลย พัฒนาในด้านด้านนั้นอย่างเต็มที่ไปเลย เพื่อเป็นประโยชน์ในการทำอาชีพ เพื่อเป็นประโยชน์ในการที่เราจะได้ช่วยเหลือผู้คน อันนี้คือสิ่งที่ดี แต่ในเรื่องของแฟชั่น สังคม การเมือง การละคร ระบบเงิน เราไม่จำเป็นจะต้อง โอ้ วิ่งตามทุกๆอย่าง เนาะ มันทำให้เราโดนดูดพลังได้ง่าย แล้วมันทำให้เราเกิดความคิดฟุ้งซ่านค่ะ เกิดความคิดที่ว่าตัวเองไม่ดีพอ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเกิดความรู้สึกนี้เท่ากับ เราจะไม่สามารถเชื่อมต่อกับพลังบริสุทธิ์ในตัวเองได้ ชีวิตเราเลยยาก ชีวิตเราเลย รู้สึกเหนื่อย เหนื่อยมากๆ เนาะ เพราะเราไม่เคยเชื่อมต่อกับพลังงานที่ง่ายๆในตัวเรา ดังนั้นข้อนี้สำคัญ ข้อที่สองคือโดนดูดพลังงานไปกับความคิด ที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ดี รู้สึกว่าตัวเองไม่เก่ง รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เรื่อง อันนี้สำคัญ